เอาครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ
สัพพพุทธา นุภาเวนะ
เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงครับผมเนาะมาเบิ่งบรรยากาศกันอยู่วัดป่าภูจันทร์หอมเด้อพี่น้องเด้อ
สัพพธรรมา นุภาเวนะ สัพพสังฆา
เพราะว่า
นุภาเวนะ
งวดที่ผ่านมาแตกจนๆเด้อพี่น้องเด้อ
สทาโสถี
เนาะ
ภวันตุเต
เพิ่น
สิทธิกิจจัง
บวงสรวงเนาะ ได้เลข
กิจอันใดควรชอบ
สี่หนึ่งเจ็ดครับ
ประกอบก่อสร้าง กิจนั้นอย่ารู้ล้าลุกได้ดังประสงค์เถิดมา
เขาเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ มาเบิ่งบรรยากาศกันครับผมเนาะ
สิทธิกำลัง
อยู่วัดป่าภูจันทร์หอม
การใดดังใจพดุงบำรุงจงอย่าช้า
เป็นจังไดกะ
การนั้นอย่าเลิกอย่าเรอราอย่าชักช้า
ไปเบิ่งบรรยากาศด้วยกันมื้อนี้พี่มีพุทธาภิเษกแล้วก็สิให้โชคให้ลาภเด้อพี่น้องเด้อ
ให้สิทธิได้ โดยพลันเทิน
อ่าไปรับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สิทธิการิยตถาคโต
เดี๋ยวจังไดแอดมินพา
สัพพัญญูเจ้า
เดินทางไป
ตรัสรู้แจ้งจนประยกบานแล้ว
เนาะ เป็นจังไดกะ ไปเบิ่ง
ขอให้อุปทวันตราย
บรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเด้อ
จงแคล้วคลาดทุกทีเกษมแลนาสิทธิลาโภนิรันตรัง
เนาะ
ขอให้
ครับผมเนาะเดี๋ยว
ท่านด็อกเตอร์สุมิน
พาไปเบิ่ง
ทมินทราเบญจาธิคุณพร้อมด้วยญาติโยมสาธุชน
บรรยากาศนำกันสำหรับมื้อนี้ อ่าสิเป็นตัวใด เพิ่นมีการบวงสรวงไง
ทุกทุกท่านทุกทุกคนที่มาร่วมพิธีเททองหล่อ
รอติดตามรับชมรับฟังคนก็หลายเด้อพี่น้องเด้อคนมาร่วมงาน
พระศรีรัตนชาติ
รถก็จอด
หรือหลวงพ่อสบายใจในวันนี้
เป็น ร้อยๆคันพันพันคันเด้อพี่น้องเด้อ
จงมีลาภสักการะจงหลั่งไหลหล่อล้น
เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกัน อ่าเป็นจังไดก็ได้เนาะพี่น้องเด้อฝากไว้ฝากไว้สำหรับอ่า
ดังหลวงพ่อพานพุทธอย่าสิ้นสูญเลยนา
อ่าที่ทางช่องหาแนวทางมาฝาก
สิทธิเตโชชะโยนิจัง
สำหรับวันนี้ไปรับชมบรรยากาศกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขอให้ท่านด็อกเตอร์ ทมินทราเบญจาธิคุณ
มีความศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ
พี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งบรรยากาศกันครับผมเนาะเพิ่น
ทุกท่าน ก็
ทำพิธีบวงสรวงเนาะครับเนาะ
ได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับ
อ่าที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามไปกันครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขที่อ่างวดที่ผ่านมาอย่าลืมเด็ดขาดครับผมเนาะเพิ่นทำพิธีบวงสรวง อ่าปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะครับเนาะ อ่าเลขหางประทัดเพิ่นเนาะ อ่าได้ สี่หนึ่งเจ็ด ตรงๆเลยพี่น้องเด้อ สี่หนึ่งเจ็ดครับผมเนาะแล้วก็ หกหนึ่งเนาะพี่น้อง อ่าสำหรับงวดนี้เนาะติดตามไปนำกัน เนาะ อ่าอย่าพลาดเด็ดขาดสำหรับ
ครับใน โอกาสนี้
แนวทางที่ทางช่อง
กราบอาราธนาพระอาจารย์โขงปิยธรรมโมนะครับ
หาฝากเด้อพี่น้องเด้อ รอติดตามกันครับ
เออ เอฟ ซี สายบุญพอดีมาเองเจอกันนั่นๆที่
ครับผม
แต่สำหรับมือนี่ อ่าแอปจะหยิบตัวไหน
อืม
มาอย่างเสียวตัวใดล่ะ
อ่า
มีไหมหยิบมามาจากหอดบ้านหยิบเมื่อบ้าน
ขอโชคขอใส่เนาะ
อ่า ขอโจกก็ปูเด้อเสียหยิบนะคะแอปจะไม่ไปเสี่ยงเอาเลย
อืม อืม
อันนี้พ่อค้าครับแม่ค่ะ
อืม
สองแผง กำลังอยู่นี่
มักส่วนตัว
ส่วนตัวมาเอง
เนาะพี่น้องเด้อ อ่าก็เก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสามมีไหมแม่เนี่ยฮะ
อ่าเก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสามอันนี้ส่วนตัวแอดเดอร์อันนี้ส่วนตัวแอดเดอร์ว่า
เนาะ ครับผมส่วน อ่า
อันนี้ส่วนตัวค่ะ
เก้าหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งสาม ค่ะ
ครับผมเนาะอันนี้ส่วนตัวแอดมินได้พี่น้องเด้อ อ่า
เก้าด้วยแม่เก้า
อ่าไม่แน่ครับผม
โอ้โหขายดี
ก็สิว่าจังสั้น งวดที่ผ่านมาแอดมินฝันได้หนึ่งหกพี่น้อง
เก้าหนึ่งสามมาหาเองว่า อ่ะมาไหมพ่อมีมา
เอาจนจุก เนาะ
เอาวัดพ่อ
อ่าสำหรับหนึ่งหกแต่ว่างวดนี้
อะไรอีกไหมครับ
ส่วนตัวครับ
เอามานี่ก็เก้าหนึ่งสามนะเก้า
เก้าหนึ่งสามเนาะ
นะพ่อ เก้า
แล้วก็ฝัน
มีใบเดียวโอ้เก้าหนึ่ง หา
ล่าสุดเนาะ
เก้า
แอดมินฝันได้หนึ่งเจ็ดพี่น้อง
อ่ะ
แต่ว่ากับบลู
มาหาเองได้นี่หยิบเก้าหนึ่งสาม
อ่าเก้าหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเจ็ด
ฮะ
หนึ่งเจ็ดบ่
ครับผม
หนึ่งชุดนะครับ
อืม
เก้าหนึ่ง
อืม
หยิบร่วมกันหมดแม่เพิ่นเป็นแขกแล้วแม่
ศูนย์หนึ่งเจ็ดบ่
แม่แม่แล้ว
เอามา
อ่า
ศูนย์หนึ่งเจ็ดครับ
เก้าหนึ่งสามให้พี่น้อง
อืม
มาให้ฝันกันนะเด้อ
อืม ศูนย์หนึ่งเจ็ด
อันนี้ นี่มาหาเองฝันได้บ่
อืม
ศูนย์หนึ่งเจ็ดที่บ่
อืม เอาพี่น้องเด้อส่วนตัวส่วนตัวเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าสำหรับเลขอ่า
มีสำนีเพิ่นว่า
อ่าหืม
พ่อค่ะเพิ่นว่า
เอาหนึ่งเจ็ดออกได้ยังหายากอยู่เจ้
อ่ะหนึ่งเจ็ดหา อ๋อเดี๋ยวกำลังใจเย็นๆไม่ต้องรีบเพิ่นว่า
อืม อืม
นี่แหละหาเลขหนึ่งเจ็ดนี่แหละพ่อ
อืม
ไปครับ
นั่นเพิ่นก็ดึงพวดขึ้นกัน
ไปครับ
อืม เอาพี่น้องส่วนตัวของแอดมินเด้อพี่น้องเด้อ
นะคะเดี๋ยวบ้าง
อ่า แอดมินมักเก้าหนึ่งสามบ่รู้ว่าสิออกบ่ออกไม่รู้เนาะ แต่ว่าทาง แอดมินก็สิสลับเอาอยู่ในนี้แหละเนาะ เดี๋ยวรอติดตามไปกันนะพี่น้องเด้อ
อ่ะ
อืมหืม
อันนี้ จ้าพ่อตันนี่เพิ่นมา
อืม
อ่าตัวเดิมแต่ว่า
ตัวเดิม
อ่า
งวดนี้เราไม่ถึงลงรางครับว่าคันหนึ่งเจ็ดออกบนเนาะ
อ่า อ่าเห็นชัด
อ่างวดนี้ลงรางครับแพ้เลย
ๆโอ้
พี่น้อง
มาแห้งมาลงลัง
<laughs> ออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าหนึ่งเจ็ดว่าหันออกไปแล้ว
อ่า
แต่ว่าเฮ็ดจังไดแล้วฝันได้จังซั่นเนาะ
บรรยากาศได้พี่น้องพี่ด้วย
อ่าฝันได้จังซั่น ฝันได้จังซั่นเนาะ
อ่า
ก็สิซื้อตามนั่นแหละ
ตอนนั้นออกลังประมาณ
อ่าก็ไม่รู้ครับฝันเห็นเลขหนึ่งเจ็ดเนาะ
อ้าว
สองตัวเนาะ
เมาด้วยนะพ่อนี่บอก
มันสิหมานคือว่างวดที่ผ่านมาบ่ เนาะ งวดที่ผ่านมาฝันได้หนึ่งหก
หนึ่งหกมามาเห็นบ่
ครับผมเนาะ
มันเป็นตัวกลับ
ออกตัวกลับเนาะ อ่า เอาบรรยากาศได้พี่น้องได้บรรยากาศครับผมเนาะ
ค่ะ บรรยากาศค่ะ
อ่าอยู่
โอ้หลายคน
วัดเนาะ
อ่าเท่านี้เลยค่ะ
อืม
มาเนี่ยนับ จักใบแล้วค่ะ
เอารอติดตามไปกันได้พี่น้องเด้อสำหรับอ่า อ่าปูท้าวเวสสุวรรณเพิ่น
นะคะ
เนาะ
อ่าตอนนี้นับตัวเลขก่อนเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสามนี่เป็นเลขสามตัว
อืม เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสามมีกี่ใบ
เก้าหนึ่งสามได้กี่ใบแม่
อืม
ได้สองใบค่ะมหาเฮงอันนี้จ้าแม่นเอาเบิดอ่ะนี่อันนี้แม็กแม็กแม่จ้าขอให้ละคนกำลังเคลียร์อยู่
โอ้ อืม อ่า ครับผม
คนหลายเจ้าอ่ะ
หลายเจ้ามาร่วมกันนะพี่น้อง
เออ
แอดมิน
แม่น
เอา
เจ็ดแปด
อ่า
แปดใบ
เอาไอ้ชอบส่วนตัว
ยังเลยตัวไหนพ่อยังยังไม่ออกมาเลย
อืมรอติดตามนะพี่น้องเด้อเป็นจังไดกา
ตอนนี้เป็นแนวทางส่วนตัวอยู่
อันนี้เป็นแนวทางส่วนตัวเนาะไม่ยิบจับ
มาไปมาไปมากวาดหรือยังเลยท่าน
อืม <laughs>
หยิบหยิบก่อนแล้วนะเนี่ย
อืมเอาพี่น้องบรรยากาศเด้อ
ค่ะ
บรรยากาศเพิ่นกำลังสวดอ่าทำพิธีของเพิ่นเนาะ
แต่ว่านี่เป็นโซโตมาเอง
อันนี้เป็นส่วนตัวแต่ว่าเลขทางวัดอ่าเพิ่น
แนวทางยังแนวทางมันยัง
ยังรอติดตาม
ยังไม่ได้ออกมา
ครับผมเนาะ
อันนี้คือ
อ่า
ฝันไปสักวัน
เอ่อพาพ่อแม่พี่น้องชื่อเลขเราสิพาไปขอพรจากปู่เพิ่น
อ่า
เนาะ
ค่ะ
อ่าที่ว่าเพิ่นให้งวดที่ผ่านมาเนาะอ่าสี่อ่าหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเพิ่นให้งวดที่ผ่านมาสี่หนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่งเนาะเข้าเต็มเต็มทั้งบนทั้งล่างเนาะเอากำลังเอ่อนับแม่ค้า
เออคนกำลังนับอยู่
นะ
เนี่ยอาจจะลงล่างก็ได้สิบเจ็ด
เอา
สิบเจ็ดเนาะมันอาจจะมาอีกเนาะพ่อเนาะ
บ่แน่นะอาจจะตรงกันก็ไม่รู้แหละเนาะ
อ่า เลขหางประทัดหมู่บ้านเพิ่นมาตัวใดก่อนได้มาบ่
อ่า
ห้าหกหกห้าครับ
หางประทัดห้าหกห้านะคะพี่น้อง เอฟ ซี
ฮะ
ห้าหกหกห้า
ห้าหกหกห้า
เลขหางประทัด
ครับผม
เอาเอาแน่เลยห้าหกหกห้าสมมติว่าเลข
จุดอยู่นี่คือเก่า
เลขเลขหางประทัดจุดจุดอยู่ใน
จดอยู่นี่ครับผม
จุดอยู่น้ำปูนี่ติน้ำท้าวเวสสุวรรณนี่
วัดนี่นะ เอามันมันสามตัวเลยบอกห้าหกหกห้า
ห้าหก
มีมีคู่เดียว
กับ ห้า
มันเป็นมันเป็นสองสองหางมันเป็นสองหาง
มันเป็นอะไร มันเป็นสองหางบอกว่า
ครับหกหาครับหาหกเป็นสองหาง
โอ
ห้ากับห้าหก
้ หกห้า
น่าจะแยก
ครับห้าหกเออ
อ่าเลขหางประทัด
อ่า
ค่ะ
เออจุดไปแล้วพี่น้องได้สำหรับเลขหางประทัด
ไปหมู่บ้านนี้เป็นว่าค่ะ
ครับผม
หมู่บ้านนี้
เออ
นี่ครับ
ค่ะมาให้
อืมใช่
ให้ดูหน่อยเพิ่นเพิ่นเพราะว่าเพิ่นอยู่นี่เด้เพิ่นขายแผงอยู่นี่
โอ้พี่น้อง
เลื่อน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 อีกเลื่อนอีกไปอีกหลายครับเลื่อน
โอ้เอ้าเลขสามตัวบ่เว้าถึงเลยตินี่
อืม
เฮ้ยจังได
เพิ่นบอกแตาสองตัวเอ้าเก้าสองสามเห็นไหม
เอาเก้าสองสามมาแบบใด
ไปยุ่นนี่นะครับ
โอ้นี่เก้าสองสาม
อืมพี่น้อง
แนวนอนได้ไหม
ชัดบ่
สัตว์บอบสัตว์อันนี้คือ
อ
เลขหางปืระทัดเดี๋ยวให้เจี๊ยบถ่ายก่อนอ่านี่นะคะหกห้ากับเก้าสองสาม
ม อ่าเลขหางประทัดที่จุดบูชาเนาะ
เลขหางประทัด อันนี้ห้าแปดบอก
ครับ
ห้าแปดกับหกสามเก้ามาหาเฮง
หืม
ห้าแปดกับหกสามเก้า
อืม
แต่ว่าแอดจะเอาอันหกห้าบอกนะคะ
หกห้าห้าหกอันนี้สิบใบ
อ่าค่ะ
เอาพี่น้อง
อันนี้ก็คือเลขหาง
หางประทัด
หางประทัดด้วยค่ะเด้อมาให้
โอ้ ได้พอดี
อ่าแอดมินเจี๊ยบก็เลย มันตรงกับช่องพอดี
อ่า
นะคะ เพราะว่าอยู่ใส่ก่อนหือพอเลื่อนเด้ออ่าเนี่ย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 อ่าแคปภาพเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่บ่เห็นให้เห็น นี่คือเลขหางประทัดอยู่ในวัดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม อืมพี่น้อง
วัดภูจันทร์หอมนะคะเด้อ
โอ้พอจุดเมื่อวานได้หกห้า
นะคะ หกห้ากับ
กับเก้าสองสาม
อ่าเก้าสองสามค่ะมหาเฮงนะคะ
อ้าว อืม
แอดก็เลยสิ
มีมีชุดเดียวเนาะพอเนาะ
ครับครับ
โอ้ พี่น้อง เนาะเลขหางประทัด
อ่า
เอางวดที่ผ่านมากับเลขหางประทัดบ่หรือเลขอะไร
เลขอ่า ไอ้หนู ยังขันน้ำมนต์คนหมอกุญแจรถหายเลย
บ่ อืม เอาเดี๋ยวจะเอ็มไม่อยู่ผ้าไปเบิ้งเนาะแต่ว่าเบื้องต้น
อ่า
นะประมาณนี้ได้อพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีชัยเหมือนกันขั้นมาขั้นชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
อ่า
อ่า เอาครับนี่แหละครับเนาะเป็นแนวทางฝากต้อนกันสำหรับอ่าเลขหางประทัดเนาะครับเนาะเพิ่นจุดมากก็เป็นห้าหกแล้วก็เก้าสองสามอีกชุดหนึ่งก็เป็นห้าแปดแล้วก็หกสามเก้าครับผมเนาะแล้วก็ปริศนาอ่ามื้อนี้เนาะที่อ่ารอพระพุทธรูปเนาะครับเนาะแล้วพุทธาภิเษกก็ได้ยินข่าวว่าอ่าเพิ่นให้ปริศนามากุ้งเน่าเนาะพี่น้องเด้อเอ็ดมินก็เลยไปตีให้อาจจะเป็นเก้าหนึ่งเนาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็ยอดต้นเงินเนาะลงท้ายด้วยหนึ่งเก้าศูนย์เอาเป็นจังไดพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้ออ่าขั้นมักขั้นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องมหาเฮงม่วนซื่นขอให้มีโชคมีชัยสวัสดีครับ